หวังว่าคงไม่มีใครมาฆ่ากูนะ โอเคไม่น่าจะมีแล้วมั้งนอกจาก kaigaku เนี่ยแหละ มันจะ Thunderclap ใส่กูละนั่นไง ใจเย็นเพื่อนโอ้โหเพื่อน kaigaku ว้าว ดำกันเลยทีเดียว EXP ลดรัวๆเลย เอาเป็นว่าเราทำแค่ดูดีกว่า Auto Translate นี่แม่งห่วยจริงๆเลย Google Translate แม่งยังแปลดีกว่า อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ติดโปรด โอเค โอเคกูน่าจะอยู่ใกล้สุดแล้ว กูน่าจะโดนตามระเบียบ อุ้ยไม่ใช่กูอ่ะเฮ้ย โทษนะฮะที่มีคำหยาบ ไอพี่ใจเย็น โอเคมันไม่ Thunderclap ใส่ผม ไม่โดน ตะวันเลย อุ้ย มึงแดกตะกัวกูซะ ไม่โดนหรอหรือว่าโดนวะ โอเค มันหลบเก่งมาก มันไม่ได้หลบเก่งหรอกที่จริงมันเดินเร็ว ตามระเบียบ ปานหมอกมา โอเค โอเคเขาคนดีเนาะ ถ้าคนไม่ดีมันจะ ลากศพมาไว้หลังหินแล้วก็จะฆ่านะฮะ เคยเจอมาบ่อยแล้ว เอาตะกั่วไปแดก โดนสองนัดหรือเปล่า นัดโดนสองนัด อุ้ยอ๋อมันซิกโฟดไปหาตรงนู้นโอเค ฟังเสียงว่ะ อุ้ย คอมโบ คอมโบแล้วก็หนี โอ้ no มันคงไม่ซิกโฟดเสียอีกนะ มันคงไม่ซิกโฟดใส่อีกนะโอเคมันซิกโฟดใส่แต่มันใส่คนอื่นโอเคแล้วก็ตามระเบียบ ทันเลย เรนโบว์ แล้วก็แดช หนี วัว แดช ฮิวเหรอมึงอะฮะ ใครสั่งให้มึงฮิวฮะ ใช้ให้เสียเลือดเปล่าๆชัดๆ อีกละ อุ้ยโดนได้ไงวะเฮ้ย กดสลีมาร์กดิ กูน่าจะเป็นลายต่อไป ได้ EXP กูลดรัวๆอีกแล้วไอ้หอยหลอด900ละโอ้ย อยู่ตรงนี้เลยเหรอ ลม อ่า กูตาย ยังไม่เห็นมันฆ่าเลยนะ น่าจะฆ่าแล้วแหละแต่สายตามองไม่ทันเอง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฆ่า kaigaku มันจะเกิน10 นาที ที่จริงตอนอัดนี่ก็6 นาทีแล้วแหละ แต่ว่า kaigaku มันน่าจะมัน ยังไม่เกินครึ่งเลย ผมก็เดาไว้เนาะว่าน่าจะเกิน10 นาที เอาเป็นว่าสิ่งที่เรา ต้องทำก็คือดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า แล้วก็ใช้ตะกั่วยิงมัน อย่างนี้ โอเค โอ้ my god อ้าว โอ้ target เจ็บ โดนปานไฟเนี่ยโอ้ my god Slayer Mark มัน cooldown ไวไอ้นานเกิน Slayer Mark มันจะ awaken เรานะฮะ อย่าที่จะฆ่าคนในปานไฟโอเคมันไม่ฆ่าโอเค โอเค หยุดวัด เฮ้ยทำไมมันไม่ awake วะ โอเค awake เรียบร้อย awake ไม่ได้ เฮ้ยมันแรงเกินว่ะ ไม่แปลกอะ kaigaku แม่งโดน buff มันเนาะ โอเคเนื่องจากผมไม่อยากให้ EXP ผมลดไป มากกว่านี้แล้วฉะนั้น ฆ่า Slayer ตัวนี้ดีกว่า ถึงแม้เราจะไม่ ไปเสี่ยงเราทำแค่ดูแต่เราก็โดนลูกหลงได้เช่นกัน นะฮะ kaigaku เพราะเราจะโดน skill ของ ผู้คนที่มาตี kaigaku เหมือนกันนะฮะโอ้เกิดครึ่งแล้วอ่ะ ไวนะ นี่กูฆ่าเพื่อนตัวเองอ่ะ ไม่ดิแต่มันถูกเพื่อนตัวเองอ่ะสัมผัสได้เลย คนอยู่ไกลๆนะฮะ ปืน ไม่ช่วยนะ พยักเพลิง หิวอีกแล้วมึง <laughs> มันนิ่งบนซัมเมอร์ซัน2 ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ทีมเมทเราใช้ กูโดนอีกแล้ว แล้วมันก็ไม่ช่วย ช่างมันเถอะ มันต้องมี ตี kaigaku ทุกครั้งกูต้องโดนลูกหลงสักครั้งหนึ่งอะไม่ดิเกือบทุกครั้งเลย ตายไม่เกิน ตายเกินกว่า10 รอบทุกครั้ง อยู่ประมาณเนี้ยดีละ ไกลกว่านี้ kaigaku มันจะให้แค่ 6,000 XP นะฮะเผื่อใครไม่รู้ โอเคไกลกว่านี้ ไม่ใช่เรา ปานเสียง damage แรงดีฮะ โอ้ kaigaku อยู่นี่เหรอ ว้าวโอเคไม่ใช่เรา โอ้ยิงไม่โดน ไป ประมาณนี้ มันแสนรู้เว้ย แค่เราอยู่เฉยๆแล้วก็โดนลูกหลงได้ ฮะ กูอีกแล้ว โอเค thank you มาละ ใครกะคุ โอเค โอ้ my god พูดว่า never mind ครับ 300ไม่เชื่อเริ่มดีกว่า แล้วค่อยมาตีใหม่เดี๋ยวจะทันไหมวันเนี้ย เอาเป็นว่านะ เราอยู่บนหินนี่ดีกว่า นี่แหละปลอดภัยที่สุดละ confirm 100% จาก Jorn นะฮะ แล้วก็ดูเขาสู้ไป สวัสดี บิ๊กโฟร์โดนบล็อก เลยทาคาดะ ดาบปานหมอกนี่ ไก่ตายแล้วโอ้มัน thunderclap ขึ้นมาบนฟ้า เจอบ่อยนะฮะ thunderclap สแปม บิ๊กโฟร์ โดน แล้วมัน เมื่อกี้เห็นอะไรปะ มัน execute คนระหว่างที่มันฮิวได้ไง Demonfall นี่ก็แปลกขึ้นทุกวันนะ คำว่า execute คือฆ่าละมันคืออะไรนะฮะมันคือการฆ่านะฮะกด B นั่นแหละใช่ของ สมมุติเขาดาวอยู่กด B สังหาร คือประเด็นคือมันกดคือมันสังหารเราระหว่างมันฮิวได้ไง ตามระเบียบโดนฆ่า โชคดีหน่อยนะฮะมันซิกโฟร์ขึ้นที่สูงไม่ได้ถึงแม้มันจะเห็นเราก็ตาม Never mind มันถูกปรับละ มันซิกโฟร์ขึ้นที่สูงได้ patch ที่แล้วมันไม่ได้นะฮะ patch นี้แม่งได้ ทำลายบานไปเป็นโกโก้ ไคโตะเลนโกคุ คล้องจองกันเลยทีเดียว Thunderclap เอาแล้วได้ โอเค ขึ้นข้างบนเหมือนเดิมดีกว่า มาหลอกมาอีกแล้ว ตามระเบียบ โอ้ my god อุ้ยนึกว่าจะเป็นข้างบนซะอีกที่โดน ระเบิด เสียง Thunder Swarm ก็เป็นอีกท่าที่น่ารำคาญนะฮะ เพื่อเป็นการเลือดเต็ม ไม่ดีเลือด อ้าวโหกดสลีปมาไม่ได้ เมื่อกี้กำลังจะพูดว่าเพื่อเป็นการเพิ่มเลือดนะฮะ โอ้ my god อยู่เฉยๆยังโดนอะ ลืมบล็อก สรุปคือกูต้องบล็อกอยู่ตลอดเวลาว่างั้น นี่พีเหลือ200แล้วเนี่ย มีอะไรให้ขายบ้าง อ๋อมีเยอะเลย กระบวนท่าที่9ใช่ไหมให้เดา โอเคยังมีโอกาสหนีแล้วก็ต้องหนี มีโอกาสหนีแล้วก็ต้องรีบหนีนะฮะ บล็อกตลอดดีกว่า แรงเพิ่ม เรคคอร์ดมา18นาทีแล้วนะเนี่ย สงสัยต้องใช้เวลา20นาทีแล้วมั้ง โดนแล้ว ตามระเบียบโดน อย่าให้kaigakuมันใช้ skill จับใส่คุณ ไม่งั้นคุณจะโดนประมาณ 30-40 damage แล้วก็ knockback ที่ไกลมาก นะฮะ skill จับของkaigakuมัน damage แรงนะฮะแนะนำอย่า ไปโดน ฮิวอีกแล้วมึง สรุปกูต้องใช้เวลา 25 นาทีใช่ไหม ยังมองเห็นอยู่นะ เกินไอ้กระคุ เหมือนได้ยินเสียงใครแอบซอฟ มาแล้ว โดน กูเพิ่งสังเกตนะเนี่ยพวกไวเลยนะขนาดมันมีหนวดด้วย แต่ว่าหน้ากูโคตรชั่ว หน้าธรรมดา แล้วกูจะไปดูหน้าเขาทำไมวะ มนุษย์นี่ก็มีพฤติกรรมแปลกๆที่ต่างกันไปนะ เลยกระดาษลงไปแล้ว ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะลงไปแต่ลงมาแค่ตรงนี้ คิดออกแล้วว่าที่ไหนปลอดภัย นี่ไงปลอดภัยมาก ถึงkaigakuมันจะ target กูแล้วก็ซิกโฟดมาหากูแม่งก็ตกอยู่ดี ยกเว้นมันจะมาเกิดตรงนี้ ไม่ดิยกเว้นมันจะตกมาแล้วตัวมันจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เกิด คนเรานี่ก็พูดเก่งๆนะ คนเราที่หมายถึงก็คือผมนั่นแหละ อย่านะ โอเค อย่านะ อย่านะkaigakuโอเคซิกโฟร์ไอ้ Thunderclap ไม่โดน Thunderclap ใส่บนฟ้า โอเคซิกโฟร์ไม่ใช่หรอก กลัว ตามเมื่อกี้นะฮะเราก็จะอยู่บน ก้อนหิน มัน target กูเลย เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย Slayer เหรอ Slayer โผล่มา jump scare เฉย อะไรเนี่ย โอเค ได้ละ 5,000 XP คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ บ๊ายบาย